วัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยวนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาเที่ยว ที่วัดนาคปกนะครับภาษีเจริญ นี่เลยครับ นี่ครับตรงนี้ครับ องค์พญานาคครับกำลังตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังไม่เสร็จเต็มที่นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่วัดนาคปกแล้วก็นี่ครับ มณฑปพุทธ บูรพาจารย์หลวงปู่ชูนะครับ คงชูนามครับตรงนี้เลยนะครับ เข้ามาก็จะเจอตรงนี้ก่อน เข้ามากราบไหว้หลวงปู่ชูได้เลยนะครับตรงนี้ นี่ครับ มณฑปหลวงปู่ชู
มาทำบุญครั้งหนึ่ง
นี่ครับ บรรยากาศภายใน วัดนาคปกครับ นี่ครับนี่น่าจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ ของวัดนาคปกนะครับ
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายร่วมส่งเสริมสนับสนุนสืบสานพระพุทธศาสนา กับโครงการประชาสาธิตภาคฤดูร้อนจุดต้นกล้า
นี่เลยครับวัดนาคปก ภาษีเจริญ
สมทบทุนด้วยตามกำลังศรัทธาติดต่อสอบถามรายละเอียด
นี่เลยครับทุกคน มีโอกาสก็ เชิญเลยนะครับทุกคน เมื่อมาถึงวัดนาคปกแล้วก็ต้องเข้าไปกราบขอพร พระนาคปกภายในด้านนี้นะครับ วันนี้คนก็เยอะครับทุกคน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับช่องด้วยนะครับ นี่ครับ เข้ามาด้านใน เข้าไม่ถึงครับ วันนี้ มาชมวัตถุมงคลกันดีกว่า วัตถุมงคลวัดนาคปก มีอะไรบ้าง นี่ครับ พระศิวลีเนื้อดินเผาครับ บูชา199นี่ครับ อันนี้คือท้าวเวสสุวรรณครับ บูชา99 บาท ท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ เขี้ยวพญานาคราชนะครับ บูชา299อันนี้คือ บ่วงครับบ่วงคล้ายแหวนนะครับ บ่วงพญานาคบูชา99ด้านนี้ก็เป็นเหรียญครับเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณ บูชา199 199พระพุทธซ้อน นี่ครับ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์โอ้ เนื้อผงเนื้อกะลาบูชา500มีหลายเนื้อครับทุกคน อันนี้พระนาคปก ไม้แกะสลักอ๋อ500ครับนี่จะเป็นไม้ครับ ไม้แกะสลัก พระกิ่งนาคปก นี่ครับพระกิ่งนาคปกพิธี เสาห้าบูชา1,000พระนาคปก EC 7บูชา800วันนี้เบี้ยแก้ครับเบี้ยแก้ก็มี199ครับเบี้ยแก้ นี่คือพระพิฆเนศ พระพิฆเนศนะครับ บูชา99อันนี้คือ ดวงใจนาคอันนี้คือดวงใจนาคนะครับทุกคน บูชา99 บาท อันนี้จะเป็น พระนาคปก ครับนี่เป็นเหรียญ อันนี้บูชาองค์ละ199นี่คือพระนาคปกเสาห้าห้าพระองค์300อันนี้คือ 199
จะประกาศโยมได้ไง
เหรียญเหนือดวงตรงนี้ครับ299นี่ครับนี่เป็นเหรียญนะครับ เหรียญ อันนี้คือแก้วสารพัดนึกนะครับ บูชา99
เกี่ยวไม่เกี่ยว
เส้นละ โทษนะครับ มีเลือกเยอะแยะเลยนะครับ ทุกคน มีหลายราคา นี่แหละครับสร้อยก็มีเป็นพวงกุญแจก็มีครับ ส่วนในตู้นี้ผมไม่ทราบราคานะครับ
ที่ปุ่ม ใช้เป็นคนเดียว
นี่ในตู้ครับในตู้
ให้เรามานั่งสุ่มเอา
ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบทดสอบ
ปก มีหลายอย่างเลยครับทุกคน
ก็ขอเชิญชวนญาติโยมนะโยมนะยามเช้าโยม
มีหลายราคาแต่ ก็ไม่ได้ติดราคาครับ เดี๋ยวจะเข้าไปชมด้านในกันดีกว่า
ใกล้ๆ 11 โมงแล้วใกล้เวลาของฉันแล้วนะ
ตรงนี้เป็น พระนาคปกนะครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับคนละฝั่งกันถ้าเรามาทางนี้ก็จะอีกฝั่งหนึ่งทางนี้นะครับ
ญาติโยมทุกท่านก็ ไหว้พระกันนะโยมนะค่อยๆ คนมันเยอะโยมนะ
ทีนี้เราเข้าไปด้านในดีกว่าขออนุญาตถ่ายได้นะครับ
ไม่ต้องแย่งกันโยมนะ
ครับผม
ใจเย็นๆใจร่มๆใจดีมาไหว้พระ
นี่เป็นพระ
เอาพระเอาบุญโยม
นาคปกนะครับล้วนๆเลย
เป็นบุญเป็นกุศลกันมีข่าวดีมาบอกโยมนะ ญาติโยมที่เขามาออกโรงทานด้านในใครสนใจก๋วยเตี๋ยวนะโยมนะ ตื่นเช้ามายังไม่มีอะไรรองท้องโยมนะ
นี่เลยครับทุกคนครับ
ก็เชิญพรได้เลยนะ
ราคาก็
มีก๋วยเตี๋ยวแจกด้านในสวนหย่อมโยมออกไปด้านหน้าโบสถ์มีก๋วยเตี๋ยวมี
ประมาณนี้นะครับ สวยงามครับทุกคน อันไหนที่ไม่ได้ติดราคาก็สอบถามกันได้เลยนะครับ
เครื่องดื่ม หลายอย่างนะโยมนะยังไม่ไปสำรวจนะ แต่ว่า ให้มาประชาสัมพันธ์เรียกญาติโยมไปทานกันก่อนที่จะมันจะไม่เหลือนะ
นี่ครับ
แจกบุญโยมก่อน
สวยงามทั้งนั้นเลยครับ
ส่วนพระคุณเจ้าท่านก็ ญาติโยมก็เตรียมไว้ให้แล้วนะ ญาติโยมมาถึงแล้วนะ ด้านหน้าวิหารแห่งนี้เนี่ย
นี่ครับ สอบถามราคากันได้นะครับ
เป็นสถานลานบุญที่สำคัญที่ ให้โยมได้
นี่ครับ
กราบเคารพบูชา
เยอะแยะเลยถ้าเข้ามาด้านใน
หลวงพ่อนาคปกองค์พญานาคราช ซึ่งท่านมีบารมีเรื่อง
นี่เลยครับ
การแก้ปัญหาชีวิตนะโยมนะใครมีทุกข์มีร้อน ทุกข์ยากลำบาก
นี่ครับ
เป็นยังไงบ้างเนาะเมื่อวานนี้เข้าเป้าหมายบ้างหรือเปล่าเนาะ
เดี๋ยวไปชมด้านนอกกันต่อ
ใครได้โชคได้ลาภก็อย่าลืมก้อยนะโยมนะ เอาให้ครบทุกอย่างนะ บารมีหลวงพ่อนาคปกองค์พญานาคโยม ท่านดูแลสุขภาพรักษาชีวิต
ร้อนครับ
ปกป้องคุ้มครองมีบารมีเรื่องการแก้ปัญหาชีวิตทุกข์ ก่อนที่จะไปกราบไปไหว้ท่านก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาโยมนะ ตามกำลังศรัทธา
ครับผมสำหรับทริปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน
โยมหยิบเองทุกอย่างนะบอกเจ้าหน้าที่ได้
ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องพจน์นะพาเที่ยวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย
คนไม่ต้องรีบนะ ทุกท่าน ค่อยๆกราบค่อยๆไหว้กัน
และคลิปต่อไปก็ ติดตามต่อนะครับว่าผมจะพาทุกคนไปเที่ยววัดไหน
เพราะว่า กิจกรรมบุญตรงนี้
ขอบคุณมากนะครับ